เป็นอะไรหัวน่ะ บ่ได้ฮ้อนบ่ บ่ได้ฮ้อน กินข้าวกับหยังนะเบิ่งอะ กินข้าวกับหยังเบิ่ง สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงก่อน ไป อ้าวย่านฮอดคนบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้องเขาว่าเวียงซื้อมามื้อนี้มันตื่มกัน ตัวนั้นจะเป็นเขาที่ว่าเพิ่น ไปขอเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เบิดสมองสุบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทย ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะ เข้าสู่ช่องของวาเวียงไชใจเกินร้อย V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ทางวาเวียงเองก็ได้ติดรถทั้งทีมงานมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย จากเพิ่นมามื้อนี้เนาะบ่เวียงบ่ได้รถบ่เวียง บ่ได้เอามาคือเว้าแหน่เนาะพี่เนาะ มากับบ่าวบอยมื้อนี้ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่ทางบ้านนาน้อยเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตอีกคือเก่า มาทางเฮือนของนางสาวรจนาอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสิได้เข้าไป หาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาทักทายมาเยี่ยมมายามอีกคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะเป็นกำลังใจให้คือเก่า อัปเดตให้พ่อแม่เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ว่าสิเป็นการติชมแนวใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ สิมา ปรับปรุงและแก้ไขอันใดเนาะ จังไดจังไดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไป โอ้พี่น้องเอ้ย ก็เข้ามาทางนี้อีกเนาะพี่น้องเนาะ แดดแท้มื้อนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ฮ้อนอะดิ สบายดีเด้อรจนา โดย
ติดมาเนี่ยนะ เจ๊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 
เห็นคนนะบ่น่ะ
เห็นแล้วหัวใจ
คือเห็นไวแท้
จักเดือนละ3 เดือนแล้วมั้ง
ประมาณนั้นแหละ
อันเด็ก
ติดไมค์ ลงมานั่งนะแม่พี่ละ
ลง
ลงมานั่งลงพี่
มาแม่เจ้านะ
ลงละเราบ่สำบายเด้อ
เป็นหยังบ่สำบาย
ตากแดดนั่นแหละ
ตากแดดเป็นไข้
ตากแดด
ฝนบ่แห้งบ่ทางนี้
บ่ได้แห้งได้ไอ
โอ้
เมื่อวานนี้มีแต่ลมก็ลมจน ผักกระเตบนั้นล่มหมด ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ บ่มีฮอดพ้น
โดย มีแต่ลมอย่างเดียวเนาะ
เดี๋ยวฝนตกแฮงนะ จะม้อยเนาะ แต่ทางขึ้นมาคือเห็นน้ำอังน้ำหยังน้ำทางเนาะบ่บ่อย
แม่น เพราะว่าแถวนัก
ขึ้นมาพี่โดยบ่มีคนพี่น้องเอ้ย นั่น
อ้าว อย่างน้อย หมูแดงตอดก้นว่าทำ <laughs> เอ้า เอ้า
น่ะ ผัวไปใช้ใช่ไหม
มาแต่เผาพี่เมื่อวานเนี่ยนอนไปงานอยู่พุ่นแน่เมื่อคืนนี่
อื
ไป
อ๋อ
ม
อันนั้นแล้วเขาเลิกแล้วก็ไปนอนอยู่พุ่นแหละนอนเป็นหมู่คู่เขา
อืม
ไปอุ่นไปเอื้อนกันบ่
แม่น
เอ้ามาเมื่อกี้นี่คือยังมีคนอยู่
ยังมีแล้วเขาเล่นไพ่เล่นอันนั้นไอเล่น กุ๊กไก่นั่นนะ
มันหลายมื้อ
กุ๊กไก่
แม่น
บ่อยู่พิน
โอ้ ประมาณ7 วันนี่แหละ
อ๋อ
โอ
เขาเล่น้นั่นนะ
หลังจากเอามันชบเอาหยังลงแต่เฮือนเอาหยังลงแต่เฮือนก็อยู่ อีก5-6มื้อพุ้นแต่แจกเลยบ่
แม่น ยังเลยยังบ่ทันแจ้กดอก
อืม
เขาเฮ็ดแบบนี้คู่คนนาย
เบิด อ๋อหมู่บ้านนั่นแบบนี้เนาะ
แม่น ย่านว่าเจ้าของเฮือนเขาย่านนั่นนะ
อื
เลยหมู่คู่ไปเล่น
ม
เนาะอยู่บ้านเฮามื้อเดียวเอาคนลงไปพิษได้ก็แม่นเบิดได้คน
หมู่มีคนสิไปนะเราจะเอื้อน้องเท่านั้น
แม่น
มันก็น้องแหละคนเฮือนเจ้าของบัดนั้นนะ
แหละ แม่นสองสามคนนะ อืม
ป้อนข้าวเพิ่นน่ะบ่น
ป้อนละหาย
อืม กินข้าวแซ่บบ่ครับ
ยังคือผูกแขนผูกหยัง
แม่ย่าได้ผูกให้มันให้
อืม
อ๋อ
ให้บ่ย่าเลย
ผูกแขนแล้วเช้า
เช่า
อืม อยากให้มีผูกคนผูกแขนให้ กลับไป
แดดบ่ย่าบ่เช่าเลยให้
แดดเนาะ
มันฮ้อนฮ้อนเกิน
แม่น ไปหาดอกกระเจียวเฮาเมื่อเช้านี้ได้ช่องชามดอกนี่แหละ พ่นเฮาคลองว่าฝนตกแห้งเมื่อวานนี่
อืม
ฝนน่ะมันตกแต่วานนี่บ่ใช่บ่ได้แม่นเช้านี่บ่
แม่นเมื่อวานนี่ตอนเช้านี่ก็ พอดีเปียกชางชีนี่แหละ
อื
อ๋อ
มพอดีเจ็บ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 
แม่นพอดีก็ปล่อยนั่นน่ะ
อืม
ปล่อยๆเนาะ เงียบพี่น้องเลย
เงียบไปดิหมู่บ้านนี่เนาะ
แม่น
เขาเอาไปปลูกมันปลูกขนาดพ่อ
แม่น
คนไปทางไหนเบิด
ไปปลูกมันปลูกไปไร่มะนาเขา
อืม
บางคนก็ไปหาอยู่หากิน
คนก็ไปหาอยู่หากินเนาะ
มันฮ้อนมันหยังจนได้ก็ไปลงหนองน้ำหนองในพุ่นแหละเนาะ
แม่น ไปหากินอยู่ตามป่าตามเขานั่นแหละ อยู่เฮือนแบบมันฮ้อนอ้าย
ไกลบ่ขึ้นภูนี่มีภูบ่แถว
บ่ได้มีเด้ตามนี้นะ
บ่มีบ่
แม่น
โอ้มันสิ
คันบ้านทงละมี
ยับขึ้นเทิงพุ่นจังมีเนาะ
แม่น
อันนี้บ่มีหยังเลย
ไปหาอยู่เชพุ่นละไปหาอยู่หากินก็ได้ฮ้อน
ไปลงไปยังได้สามีลงบ่ เป็นอยู่ภาคพุ่นในพุ่น
ดงอยู่ ภาคเชพุ่นละ
อืม
ใหญ่บ่ดง
โอ้ใหญ่ละอ้ายไป ย่างไปทางบ้านทับพุ่น
อ๋อแบบเป็นป่าสงวนบ่
แม่น
อ๋อแบบเฮาไปหาอยู่หากินนี่เพิ่นก็ให้หาอยู่เนาะ
ให้หาอยู่แต่ว่าให้ขายนี่เขา อยากบ่ให้หาได้นะ
อ๋อแบบว่าหาขายมันก็สิมีหนูมีกระรอกกระแตไปอย่างซั่นเนาะ
แม่น แม่น
โดยโดยโดย
อย่ามาได้ลูกเอ้ยอย่าไหม
มีกระรอกกระแตพี่น้องเอ้ย
เป็ดก่อนล่ะ
ปิดกันครับ
มามา
บ่ได้ไปไสเนาะบ่ได้ไปมื้อนี้ก็อยู่เรือนเจ้าก็ได้
แม่น
อ๋อ
ไปแล้วไปบ่ได้ละย่า
ไปหากินนะบ่
แม่น
อ๋อแต่ละมื้อแต่ละวันก็ไปอยู่เนาะแต่ว่ามันหักบ่พอสิได้ก็พอกินอยู่บ่คาบหนึ่งนี่จะไปหา
ไปอยู่อ่ะ บ่พอบ่
บ่พอได้เนาะ
มันพ้นบ่ตกอ้าย ฝนตกก็ได้ พอได้กินเต็มกระยังก็พอได้หน่อไม้หน่อมัน
มื้อนั้นคือได้ยินข่าวว่าไปขอเขาพ่อเจ้านะ
แม่นอ้าย
โอ
ไป้ขอเตรียมไว้นี่แหละอีกจักหน่อยฝนตกแล้วเฮาเปียก
อ๋อเอาไปนำบ่คนน้อยนี่
ลูกนี่แหละ เอาไปนำให้ไปนำแม่ย่าลูก
อ๋อไปไกลบ่ไปขอเขานะ
บ้านตาดกระเดงนั่นแหละ
อ๋อ ได้หลายบ่
ได้ประมาณคุนึงนี่แหละคุหิ้วปูนนั่นนะอ้าย
อ๋อคูน้อยนึง
แม่นไปหามอนมาช่อยดองลานแน่เฮาก็ได้
เลยโดยโดย
ยามหมดแล้วมันยากอ้าย บ่ห่านไปยามพ้นแล้วเปียกไปคอก็ได้
โดยโดยไปขอไว้พอได้ว่าแก้ไขเนาะ
แม่น
เพราะว่า ฝนตกน้ำลงห้ามบ่ได้ไปนอนค้างคืนบ่จะไป
แม่น ไปกลับได้
อ๋อไปตอนเช้าไปแต่เช้า
แม่นนั่งรถช่องแถวไปจ้างรถเขาไป
อ๋อ แพงบ่จ้างไปฮอดพุ่นน่ะ
บ่ได้แพงดอกคนเขาฮู้จักนะเฮาก็
อ๋อเขาให้
แม่นขึ้นรถลาวเลย
อ๋อให้ขึ้นซื่อๆนี่บ่
แม่นน่ะเอาเงินให้ลาวทั้งมวลนะเฮาก็ได้เรา
อ๋อ เล็กๆน้อยๆนี่นะเนาะ
แม่นค่าน้ำมันรถเขาเท่าได้พอเอ้ยเราว่าผู้ชาวพันแหละ
โดย
เอาให้ลาวแม่น
ตามเฮาบ่มีเนาะเฮาก็ให้ไป
เราก็ฮู้จักทั้งมวลลาวก็ได้
โด ยยามเฮาบ่มี เฮาก็ขอขึ้นนำเพิ่นพี่เนาะ
แม่น
โดย
ตอนเย็นมาก็ เฮาเมื่อรถลาวอีกเราเอาคืนให้เฮาอีก10,000อีก
เรามาแต่เซโนบ่
แม่น
อ๋อ
รถช่องแถวรถโดยชาตินั่นแหละ
โด ย ทางเฮากับ ทางบ่จอยก็บ่ได้ขึ้นมาโดนโดนแล้วล่ะ ตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์
แม่น
ก็เพิ่งจะมา
บ่เห็นนะ
หมู่น่ะมาอยู่ แต่นี่
เห็นบ่าวเวียงมาบ่าวโอลิมาบ่าวบอดมามามื้อนั้นบ่เห็นเฮา
แม่นทางนี้ก็บ่ได้ขึ้นมาก็หาขึ้นมามื้อนี้แหละตั้งแต่พุ่นมาก็ได้ เพิ่นก็เพิ่นไปขอข้าวขอน้ำพี่น้องเนาะ
พอดีก็ อายชื่อมาให้คุณแม่ดวงเดือนชื่อมาให้ก็พอดีเต็มกระชอบแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋ อ นั่นแหละคอยอันนั้นเทื่อเล็กเทื่อน้อยนั่นแหละ
แม่น เฮาก็
ดีใจนำ
อยากชื่อไปบ่มีเงินชื่ออายเอ้ย
ดีใจนำ แม่นนั่นคือไว้บัดลูกเต้าอีกเนาะพริกเกลือเป็นนัวเฮาอีก
แม่น
ถือว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผัวไปหาเยไข่มดแดงมื้อนั้นน่ะเอาเงินให้เฮา50
เพิ่นขายไข่มดแดงน่ะบ่
แม่นน่ะ
อ๋อได้ 50ก็พอได้ซื้อเนาะ
เอาเงินแม่น พอดีไปกลับก็
โดย
ประมาณชาม10,000นี่แหละคนเดียวนั้น
อ๋อ เดียว ลูกเจ้าก็ไปจะคนลูกเจ้าน่ะ
ไปเท่าผู้นี้ผู้เดียวแข่งแดดไปแม่น
ไปแต่คนน้อยนี่อ๋อ
บ่ได้มีลมบ่ได้มีคันจองไปพอดีเขาเอาคันจองให้อันหนึ่ง
อ๋อ ถึงหาบน้ำหาบแล้วก็ได้เข้ามาหรือว่าแบกอ่ะ
เบกเอาให้
โอ้ ถึงแบกถึงอุ้มลูกเนาะ
แม่น
เห็นได้มันจำเป็นเนาะคำมันบ่จำเป็นเฮาก็บ่อยากไปดอกมันบ่มีนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นนะ แม่นนะ
ความบ่มีความลำบากนี่แหละแต่ว่า
อยากไปชื่อกินก็มันเลงแบบนี้ค่ายังบ่ได้อายเอ้ย
หาแบบ
แม่นหาเงินบ่ได้
เหาะ แม่น
กะชีก็ไปหมดแล้วมันบ่มีแล้ว
โดย แบบหน่อไม้หน่อตอกอะมันบ่แม่นแต่เฮาผู้เดียวเนาะมันก็หลายคน
แม่นนะ
เจ้าซื้อคนนั้นน่ะสิมาซื้อเฮาเพิ่นก็บ่อยากซื้อเพิ่นได้คือว่าแหละ
แม่น
มันหลายคนขาย
แล้วนี่หากินหยังก็บ่ได้เลยคือไปการเครียดคุมื้อนี่ก็ได้บ่ฮอดอาชีพโต แต่เครียดน้อยหลาย เครียดหน้าบ่ได้แนวเฮาบ่เป็นกินแหละเราได้หลาย
หาก้านเอาเขียดน้อยนะพอได้ขายนำเขาเล็กๆน้อยๆมื้อละ10มื้อละ20,000ก็เอา
แม่น แม่นน่ะ
พอได้ซื้อพริกเกลือไปนัวซื้อขนมให้ลูกนี่แหละ
อ้ายบอยชื่อมาให้มื้อนั้นก็ยังอยู่แป้งนัว
อ๋อ ยังบ่หมดอยู่
แม่นประหยัดกินนี่แหละอ้าย
โอ้ สงสัยกินหน่อยเจ้า นี่แหละมัน มาหาเฮาก็ มาเยี่ยมมายามนี่แหละว่า
แม่นอ้าย
เฮาบ่ได้มาหึงเลย ก็บ่มีหยัง มาฝากมาต้อน
เฮาชวนหลายแบบบ่ได้กินเผ็ดปานใดดอกผัวเฮากินนั่นน่ะ
แบบว่าเจ้ากินเผ็ดบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ
บ่เผ็ด แม่น อ้ายบอยชื่อมาให้แต่เฮิงเฮาอะหะแต่ช่วงนั้นพุ่นยังเหลืออยู่หน่อยนึง
โดย นี่ก็คอยซื้อมาเพิ่มอีกเล็กๆน้อยๆ
แม่น
เพราะว่าบ่ให้มันขาดครัวเนาะ
แม่น
เพราะว่าบ่ได้จะไปขอหมู่กับหมู่ก็
ขาดแล้วก็ยากละอายไปคอหมู่เขาบ่อยากให้
เขาบ่ให้กันแน่
แม่น
เฮาก็ แม่น
คือไปหาชาติโทรศัพท์ชาติโคมนั่นก็เขาเว้าบ่แม่นง่ายก็อย่าช้าเฮาชาติใช้แผ่นชาตินี่ก็
สัตว์จะเป็นสัตว์ก็ได้เฮาซื้อเอาสายมันมาต่อใส่
แม่น
ก็ได้กันอัน
อันนี้เป็น มันชาติเป็น ไปก้านได้แป๊บนึงหมดแล้วเฮาอะ ทางชาติโทรศัพท์แน่ไปช่างแน่โทรศัพท์ก็ชื่อ
แม่น
ได้แล้วบ่เป็นโทรบ่มีใบชำมะโนนี่ยังบ่ออกอยู่อ้าย
อ๋อยังบ่ได้ออกอยู่บ่ใบชมโน
เรา ยังอ้าย
โอ้มื้อใดเพิ่นว่า
เราว่ามื้อวันจันทร์นี่วันจันทร์ตลอดเลยบ่เห็นเลยเฮาก็ได้
อ๋อพังเบิ่งวันจันทร์นี่แหละเนาะ
แม่นคันพังเบิ่งบ่ได้แนวใดก็ให้อ้ายไปถามเองเฮาอะ
แม่นอยู่
เมื่อยถามแล้วเฮาอะ
เพิ่นว่าเพิ่นนัดเฮาก็เป็นเดือนแล้วมั้งเฮ็ดมานี่ก็ได้เนาะ
แม่นประมาณ3อาทิตย์แหละ เฮาไล่เบิ่งมื้ออ้ายมาจ่ายเงินมื้อนั้นนั่น เฮาจดไว้อยู่เฮาก็ได้
โอ้ โดยเนาะ เพิ่นแต่ทีแรกเพิ่นว่า 2-3 มื้อบัดนี้
แม่น
ยังบ่ออก
เฮาละมาบ่ทันช้ำมื้อนั้น เฮาไปขายกระปูแดงอ้ายเราไปจ่ายเงินให้ผู้บ้าน
โดย
แต่เราบ่ได้ตัวดอกบ่าวเวียงนั่น
แม่นอยู่
เฮาเรา เอาเงินให้ช่องล้านช่องเช่นเราเอา เฮาก็ไปถามผู้บ้านนี่ก็แม่นบ่แม่น
โดย
เฮาย้านบ่เชื่อเขาเฮา
แม่นเฮาเฮ็ดเป็นของตัวเฮาก็ยังดีมี
แม่น
กับลูกกับเต้าเฮานี่มันก็ดีเฮามีทะเบียนบ้านนะ อย่างน้อยก็ บ่ได้เฮาก็ยังมีชื่อในหั้นน่ะนะอย่างน้อยก็ช่างมันถึงจะเฮาบ่มีรูปติดก็ช่างมันเฮามีชื่อมีอันนั้น
แม่นนะ
พอได้ว่าถึกเฮามีโอกาส เฮาก็อยากเห็นหัดเห็นนี่คือหมู่เนาะเป็นของตัวเองเฮาคือง่ายเด้
แม่น
ไปยืมไปหยังหมู่ก็โอ้เขาก็บ่อยากให้
คือไปยืมชำมะโนนั่นนะ
โอ้บ่ได้ดอก
บ่ได้เขาบ่ให้
สาวบ่ได้เขาบ่ให้เขาบ่ให้คือว่าแหละคือกับอยู่ประเทศไทยนะไปขอบัตรประชาชนเขาอย่างชั้นอย่างนี้เฮ็ดเขาก็บ่อยากให้คือเขาก็ย้านว่าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ผิดน่ะนะ
แม่น แม่น แม่นนะ
เนาะคนเฮาก็ นอกจากเอื้อยน้องอีหลี เขายังสิให้เฮา
อันนั้นละเขาว่ายันวิชาชีพนั่นนะอาย
แม่นหรือว่าเพื่อนเฮาสนิทเฮาสนิทกันอีหลีเป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน เล็กๆน้อยๆนะเขาให้อยู่ ขนาดเพื่อนแท้ๆเขาก็ยังบ่อยากให้กันได้
แม่นอาย
เจ้า
อันนั้นละเฮามีแล้วมันยากขนาดบ่มีไฟฟ้านี่ก็เขาเว้าใช้บ่แม่นง่ายเฮาก็
โดยแม่น
ยาซะบ่แม่นเฮาบ่ให้อ้ายมีขนมแน่ผู้ช่างแน่ล่ะเฮานี่นั่นเอาให้ค่าชาร์จแบตขนาดนะ
อืม
เออเขาเว้าแล้วย่านะเฮาอะ มันบ่ตายดอกเฮาอะ
อย่าแล้ว อืม มันบ่
หาเอาเฮาอะ
มีก็อดเอานี่แหละเฮาต้อง
แม่นน่ะ
คิดว่าเฮาต้องมีสักวันหนึ่ง
แม่น
เฮาก็ บ่ฮู้ว่าวันใดดอกเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะก็คิดในใจเฮาซื่อๆ ก็สู้ต่อไป
มันมีอยู่ดอกมีมือได้อยู่ดอกอ้ายเอ้ย
มันต้องมี เฮาบ่ได้ตอนนี้ก็ตอนลูกเฮาใหญ่เฮาก็ได้ก็มีเฮาก็บ่แน่บ่นอนเนาะคนเฮา
แม่น
ในเมื่อเฮาสู้บ่ถอยมันต้องได้อะนะหยังคือกัน
แม่นน่ะ
ตอนนี้เฮาได้ซำนี้บัดรุ่นลูกเฮาก็เพื่อสิได้กว่าเฮาเล็กๆน้อยๆก็มีเนาะอย่างบ่หลายก็ได้
แม่นน่ะ
คือพ่อแม่เฮาแหละเลี้ยงเฮาเฮาได้ซำนี้เพิ่นก็ยัง
บ่ได้กินแห้งผู้หนึ่งก็ ได้กินแห้งผู้หนึ่งอ้าย
แม่นแม่นแม่นมันก็ยังมีคนใดคนหนึ่งนี่แหละสิเป็นจิตเป็นใจให้เฮา ถ้าเขาใหญ่ ได้ก็อดทนเอานี่แหละสู้ต่อไป
แม่นน่ะ
กินพริกกินเกลือก็สู้พากันกิน ขึ้นหน่อยนี่เจ้ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะเจ้า
กินละอ้ายกินข้าวกับไข่เคียด
อ๋อข้าวกับไข่กับเขียด
แม่น อ้ายเวียงชื่อมาให้นั่นล่ะฮะ
ไข่น่ะบ่
แม่น
อ๋อเพิ่น ก็ จักมื้อเลยเพิ่นบ่ได้ขึ้นมานี่พากันบ่ได้ขึ้นมาก็
แต่สงกรานต์ผลขึ้นมาเมื่อวานก่อนนี่แหละ
อ๋ออ๋อ
ประมาณ
เพราะว่า
4-5 มื้อนี่แหละฮะ
โดย มื้อนั้นก็รถข่อยก็พังอะนะมันเลยบ่ได้มานำหมู่ รถพัง หาเงินไปเช่ารถอีกโอ้ย มันไปไสก็บ่ได้ คือว่าเนี่ยเดินทางไกลมื้อนี้ก็ บ่ได้ไปนำเขาข่อยออกมาสวยเพราะว่าข่อยตื่น ข่อยก็ยากเวียกแน่ก็ มาสายแต่เขาก็ไปถ่ายบ่อนอื่นมาแล้วก็โค้งมาพี่ ข่อยบ่ได้ไปนำเขาดอก สงกรานต์บ่ได้ไปเล่นน้ำนำเขาบ่
บ่ได้อ้าย
โอ้คิดว่า
มีบุญมีเช่นก็เฮาบ่ชู้ไปปานใดบ่มีเงินให้ชื่อเงินให้ลูกกิน
บ่มีเงินซื้อขนมข้าวต้มให้ลูกเนาะ
แม่น มันบ่พอนำ10 20 พันคันบ่แม่นเป็น้ 50 60แล้วเฮายอมเฮา
โอ แม่นน่ะแหละแม่นน่ะแหละมันบ่พอแล้ว
ลูกไปหลายคนฮะ
คนนั้นน่ะอยากกินนี่อยากกินนี่ของทุกอย่างมันบ่แม่นว่า
แม่น
1,000 2,000 กีบเนาะมันอันนี้10
แม่น เป็น10 ขึ้นไป
20 น้ำขวดน้ำอันนั้นหนึ่งก็10กว่าพันเลยค่ะ
แม่นน้ำว่านนั่นล่ะ
บัดลูกเจ้า3-4คนว่าบ่ให้กินก็บ่คืออีก
บ่คือเบิ่งปากหมู่ก็บ่คืออ้าย
แม่นเบิ่งปากหมูดีกว่าบ่ไปดีกว่าเนาะเฮาบ่มีก็อย่ามัน
อันนั้นล่ะ
ก็เขาจะไปก็ให้เขาไปเล็กๆน้อยๆเขาว่าอยู่ใกล้บ้านก็ได้เนาะ
แม่นบ่ห่านปล่อยให้ไปดอกเราน้อย
แม่นนั่นแหละเบิ่งเด้ไปรถรางหลาย
แม่น อันนั้นล่ะเฮาว่าไปขอเขาก็เฮาย้านอยู่เฮาคิดฮอดลูกเฮา
ยาก แม่น
ย้านออกตามทางรถบ่มีไผเบิ่ง
นั่นแหละเบิ่งคือแลเบิ่งบ่อย่าหาอย่าให้ไปเด้ทางเพราะว่ารถ
แม่น
เริ่มหลายคนเฮาก็ พวกแล่นคุมื้อนี่เบิ่งพวกเขาแล่นเขาแบบเขาบ่ค่อยได้ผ่อนจักดีเด้อ
แม่นน่ะเขาตำแล้วก็แล้วแหละเว้าเขาก็บ่ได้ล่ะ เจ้าปะให้ลูกเจ้าอยู่ตามทางก็ผิดเขาอีกล่ะ
แม่น
มันบ่คือพังไทย
คือว่าแหละแม่นๆๆเพราะว่า
พังไทยไปเขาตำแล้วเขาเชียร์ให้
อันนี้ก็ คันเราทันเขาก็มันดีอยู่ดอกเราย้านบ่ทันเขานั่นติมันยาก
แม่น ขนาดตำงัวตำเบ้พี่ช่างก็เขาตำเลยไปเลย
อืม
เขาบ่ได้ชอชนอีก เอาไปเอามาเชียร์เงินค่ารถในลาวอีก
โอ้เสียค่าแล้วเจ้าไปว่าโอ้ของเจ้านี่โอ้เจ้าบ่มีเงินจ่ายเขาได้ค่ารถเขาเท่าใด
แม่น แม่นนะ เฮาลาบคาปีนั้น
อืม
ตำไก่บัดนี้ ไปอยากได้เงินนำเขา เขาบ่ให้ เลี้ยงไก่จะบ่เลี้ยงคักแน่อยู่ตามทางตำ
เขาบ่ผูบ่ขังเนาะ
แม่น
เขาเว้าก็แม่นของเขาอีกแบบนี้
แม่นแม่นความเขา
อืม
ผิดเขาล่ะ
แม่น
รถข่อยจักเท่าใดวะ เจ้ามีปัญญาบ่ชอมให้ข่อยเราเว้าใช่
แม่นหั้นแหล้วเฮาก็เลยบ่กล้าแบบนี้นะ
แม่นอ่ะ
คือเป็นรถเขาไปตำงัวเป็นโตรถใหญ่คือกันตำงัวเป็นโตเจ้าสิว่าโอ้งัวข้อยแหละเขาบอกให้ซ่อมรถให้เขาอีกก็
แม่นอ่ะ
ค่างัวกับค่ารถตู้เขารถเขาซื้อมาจักแสนแต่ว่า มันก็หลายแสนคือว่า
ตำแล้วก็เบิ่งซื่อๆบ่ได้ปากอีก
เบิ่งซื่อๆนะบ่แม่นของเฮาบ่ปากกันนะ
แม่นเขาถามว่างัวไผว่าแล้วเฮาบ่บอกเฮาก็ได้
บ่ปากหาดีแล้ว อืมแม่นแหละถ้าเป็นคนมันก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่น
เป็นรถเป็นงัวเป็นสัตว์เนี่ยมันก็ปล่อยมันให้เขาไปคันเขาอยากได้ก็ให้เขาไป เพราะว่าพวกนี้มันก็สิยากแหน่น้อยหนึ่งคือว่า
แม่นอ้าย
อืม ลูกเต้าก็อยู่เรือนหมดทุกคนแล้วว่ามื้อนี้
แม่นอ้าย
อ๋อ เจ้าไปขอกับไผมื้อนั้นเขา
ไปนำแม่ย่านั่นล่ะอ้าย
อ๋อปันกันคนละน้อยเนาะพอได้กินคือว่าแหละ
แม่น แม่ย่าไปเรายังเลือกกินอยู่เราไป นำเฮาซื่อๆไปเป็นหมู่มื้อนั้น
ไปเป็นหมู่แบบว่าเราไปคนเดียวมันก็บ่อันนั้นแหละเนาะ
แม่นบ่ฮ้านอ้าย
มันก็ยังมีหมู่มีพวกไปก็ยังดีแม่นความเจ้าอยู่ใครก็ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ทางสาวรจนานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อยู่ก็ร้อนเนาะฝนก็บ่ตกน้ำก็บ่ลงคือว่าแหละ
แม่นน่ะ
ฝนตกก็พอดีว่า ดินลายก็บ่พอแล้วสิลายญ้อน
ปลูกบักเพชรอยู่นาก็ตายหมดแล้วจนบ่ได้กินละ
มันบ่ได้กินแหล้วคันบ่มีน้ำบ่มีในมันยาก
แม่น
ค่อยไปนี่แหละค่อยไปเรื่อยๆเฮ็ดแนวใดได้ ก็อยาก ให้ชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ คันได้บัตรประชาชนมานี่ก็ ยังสิไปอยู่บ่ประเทศไทยนะ
ยังอยากไปอยู่
ยังอยากไปอยู่เนาะ อดทนเอา มันต้องมีสักวันหนึ่ง
แม่น
สู้เป็นกำลังใจให้หั้นแหละ เราก็อยากให้ไป ได้พอได้มีแบบ อันนั้นนะมีชีวิตที่
แม่นนะ
ดีขึ้นมาน้อยหนึงเนาะ อย่างบ่ได้ก็ชีวิตที่ดีขึ้นมาพอได้อยู่ได้กิน นำหมู่เนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องก็
ว่าอยาก แม่
เฮาก็ได้มาคุยกับสาวรจนาเดี๋ยวพบพ้อกับคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นถึงบ้านถึงช่อง พี่น้องเอ้ยเนาะ สิให้เพิ่นเอาลูกกินนมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หัดสบายดีเด้อสาวโด
สบายดี
ย
อันนี้ปลาปุกนะนะ ปลาหานเลขอะ
เสร็จเจอจบคลิปแล้วกิน โอเคพี่น้องเลยก็สิประมาณนี้เนาะ ก็ได้ ถ่ายคลิปน้องรจนาเสร็จพี่น้องเลยเป็นอะไรห้ามค่ายนะเบิ้งฮะ เบิ้งฮะเป็นอะไรหัวนะ บ่ได้ฮ้อนบ่ บ่ได้ฮ้อน กินข้าวกับยังนะเบิ้งฮะ กินข้าวกับยังเบิ้ง สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงก่อน ไป อ้าวย่านฮอนคนบัดนี่พี่น้องเลย นี่ได้พี่น้องเขาว่าเวียงซื้อมามันเติมกันตัวนั้นจะเป็นเขาที่ว่าเพิ่น ไปคอเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายเติบอยู่ก็สิโดนเติบอยู่พี่น้อง พอไว้กินโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ฮักแพงเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ให้เสมอมาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังใดก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ